คุมเชิงไว้ก่อนเพราะว่าไอ้นั่นมันเป็นผู้มันเป็นกระเทยไม่เหรอ มันจะตีกระเทยเหรอ พารากอนเหรอ ที่เรียกได้รถใช่ไหม ได้รถกับเขาใช่ไหม
อ๋อใช่
ไม่ใช่ลุงคนนี้เขาหาเรื่องแฟนเขา
อ๋อเราผมติดธุระจะไปไหนดีอะ
ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูขอไปก่อนแค่นั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกเขาฟังเหตุผลที่อันนี้เขา เหมือนเขาช่วยแฟนเขาอยู่แฟนเขาโดนค้อนตีนะ
ส่วนที่กรุงเทพครับอันนี้ทะเลาะกันคือมีไรเดอร์คนหนึ่งไปรับผู้โดยสารซึ่งเป็นชาวต่างชาติแต่พอรับแล้วเนี่ยมันมีวินรถจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งเป็นป้ายขาวด้วยเข้ามาหาเรื่องแล้วเอาค้อนจะมาตีเขาครับ
คุมเชิงไว้ก่อนเพราะว่าไอ้นั่นมันเป็นผู้มันเป็นกระเทยไม่เหรอ มันจะตีกระเทยเหรอ พารากอนเหรอ ที่เรียกได้รถใช่ไหม ได้รถกับเขาใช่ไหม
อ๋อใช่
ไม่ใช่ลุงคนนี้เขาหาเรื่องแฟนเขา
อ๋อเราผมติดธุระจะไปไหนดีอะ
ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูขอไปก่อนแค่นั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกเขาฟังเหตุผลที่อันนี้เขา เหมือนเขาช่วยแฟนเขาอยู่แฟนเขาโดนค้อนตีนะ
ไม่งั้นพี่ขอไปก่อนนะฝากบอกเขาให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้เหมือนแย่งงานไง
อ๋อเหรอ
มีก็เป็นแฟนมาช่วย แฟนเขาตอนนี้เรียกตำรวจแล้ว เอาค้อนจะมาตีเขา เดี๋ยวดูค้อนหน่อยดิดู เนี่ยค้อนจะมาตีเขาเขาบอบบางเขาไม่ใช่ผู้ชายด้วย พูดเลย ไม่ได้มันโดนแน่มันป้ายขาวด้วยนะเดี๋ยวรอตำรวจมา มันโดนเยอะโดนเยอะ ไม่
คนแถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือเรื่องราวเนี่ยไรเดอร์ซึ่งเป็นผู้หญิงไปรอรับผู้โดยสารแถวแถวคอนโดพอรอรับเสร็จก็มีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เป็นป้ายขาวเข้ามาหาเรื่องเขาทีนี้ไรเดอร์ซึ่งเป็นผู้หญิงครับก็โทรเรียกแฟนที่เป็นผู้ชายเข้ามาช่วยเคลียร์แต่พอมีแฟนเข้ามาช่วยเคลียร์ด้วยเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์เหมือนจะเอาค้อนมาไล่ตีเขาเพราะเห็นว่าสู้ไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้วินมอเตอร์ไซค์ที่มาหาเรื่องก็ถุยน้ำลายใส่ชาวต่างชาติที่ขึ้นรถของไรเดอร์แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติเขาออกไปก่อนเขาคงไม่อยากจะวุ่นวายและอยากมาเสียเวลาตรงนี้มีภาพวงจรปิดด้วยนะครับตอนแรกที่มีการหาเรื่องกันเลยไรเดอร์รอลูกค้าอยู่หน้าปากซอยดีๆเลย วินมอเตอร์ไซค์คือขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ตรงมาหาเขาเลยครับ ตรงมาเสร็จเหมือนมีการชนท้ายรถชนล้อ แล้วก็คุยกันเคลียร์กันจนกระทั่งไปสู่คลิปเมื่อสักครู่ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราคุณเตอร์สมเกียรตินะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุแถวแถวซอยศรีอยุธยา 8 เป็นซอยยาวที่ทะลุถนนราชวิถีมีกำแพงคอนโดแล้วก็มีโรงแรมเราติดต่อกับผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นไรเดอร์เนี่ยแต่ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะเถียงกันดังมากจริงๆตอนแรกคิดว่าเป็นคนในคอนโดหรือบ้านเขาทะเลาะกันแต่พอออกมาเนี่ยเห็นว่าเป็นสองฝ่ายนี้แต่ไม่เห็นตอนเขาเอาค้อนมาตีแล้วสุดท้ายต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป
สักบ่ายๆนะ
บ่ายๆ
ใช่ฮะ
แล้วเราออกมาดูไหมฮะ
มันได้ยินแค่เสียงนะครับตรงเนี้ย
เออแล้วออกมาตำรวจออกมายัง
แต่ ยังครับ
อ๋อแล้วไปออกเราออกมาดูแล้วเป็นไงต่อ
ก็เห็นวินแล้วก็ มั้งแล้วก็ไอ้
อืมตีกัน
นั่นแหละ น่าจะตีกันแต่ว่าจังหวะตีเนี่ยผมไม่เห็น
อ๋อแล้วเขาเคลียร์ตกลงกันยังไง
ก็เห็นบอกว่าไอ้ฝั่งไอ้เนี่ยเขาบอกว่ารอตำรวจ
รอตำรวจมา
ใช่แล้วเขาก็เดินกันไปเนี่ยแล้วก็ออก
แล้วก็หนีกันไปแยกย้ายกันไปเรารู้จักวินมอเตอร์ไซค์ไหม
ไป ใช่ ใช่ ไม่รู้จักครับ
ไม่ใช่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
เบื้องต้นคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของการแย่งลูกค้ากันหรือเปล่าพอไรเดอร์มารับลูกค้าทำให้วินเขาไม่พอใจเขาก็เลยเอาค้อนมาจะหาเรื่องแต่เรื่องนี้นะครับวินเนี่ยเป็นป้ายขาวเป็นวินเถื่อนแล้วก็มาหาเรื่องเขา
อืม อ๋อ
ถ้าถูกจับเรื่องข่มขู่เนี่ยเรื่องวินเถื่อนก็ไม่รู้อาจจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า
ยังไงป้ายขาวมันก็ผิดชัดเจนอยู่แล้วนะ
ชัดเจนเลย
อ๋อ